ถามว่ามากแค่ไหน ตอบว่าหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ถามว่าแล้วจะทำอย่างไร ตอบว่าอดทน รอคอย ให้อภัย ทำดีเรื่อยไป ใจเย็นข้ามชาติ ห้าสิบ อดีตที่ผิดพลาดให้สำนึก ปัจจุบันที่ผิดพลาดจากกิเลสหรือจากการประมาณที่ไม่พอเหมาะให้แก้ไข ห้าสิบเอ็ด ทำดีเต็มที่ทุกวันก็สุขใจเต็มที่ได้ทุกวัน ห้าสิบสอง เก่งอริยศีลเป็นสุข ไม่เก่งอริยศีลเป็นทุกข์ อยากเป็นสุขจงติเตียนการผิดอริยศีล จงยกย่องการถูกอริยศีล ห้าสิบสาม ศีลคือไม่เบียดเบียนตนเอง คนอื่น สัตว์อื่น เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ต่อคนอื่น ต่อสัตว์อื่น ห้าสิบสี่ วิธีตั้งอริยศีลคือให้เลิกในสิ่งที่ชอบแบบยึดมั่นถือมั่น หรือล้างชอบ ให้ชอบในสิ่งที่ชังแบบยึดมั่นถือมั่น หรือล้างชัง ห้าสิบห้า อย่าดื้อต่อศีล ดื้อต่อศีลทำให้ทุกข์หนัก ทุกข์หนักมาก ทุกข์หนักที่สุด ห้าสิบหก ทุกเสี้ยววินาทีทุกอย่างไม่เที่ยง อย่ายึดมั่นถือมั่น ต้องพร้อมรับ พร้อมปรับ พร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา ห้าสิบเจ็ด สมบูรณ์และทันใช้ดีที่สุด พร่องแต่ทันการดีกว่าสมบูรณ์แต่ไม่ทันใช้ สมบูรณ์แต่ไม่ทันใช้ไม่มีประโยชน์อะไร เร็วและพร่องแล้วเกิดผลดีมากกว่าผลเสียนั้นดี แต่เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนั้นไม่ดี ช้าและสมบูรณ์แล้วเกิดผลดีมากกว่าผลเสียนั้นดี แต่เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนั้นไม่ดี ห้าสิบแปด เย่เย่เย่ดีใจจังไม่ได้ดั่งใจ วิบากหมดกิเลสตายได้กุศล แย่แย่แย่ซวยแน่เราเอาแต่ใจ วิบากเพิ่มกิเลสพอกงอกอกุศล ห้าสิบเก้า เย่เย่เย่ไม่หวั่นไหวใจเป็นสุข หกสิบ ใจที่เป็นสุขสุขที่สุดในโลกใจที่เป็นทุกข์ทุกข์ที่สุดในโลก หกสิบเอ็ด ให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ หกสิบสอง รวมพลังพวท พลังพวท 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 คิดดี พูดดี ทำดี เสนอดี สลายอัตตา สามัคคี นี้ผาสุก เย่ หกสิบสาม ยินดีพอใจ ไร้กังวล หกสิบสี่ ความสุขของชีวิตอยู่ที่ความพอ สุขอยู่ที่พอ พออยู่ที่ใจ พอเมื่อไหร่ก็สุขเมื่อนั้น ไม่พอเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น หกสิบห้า สุขทุกข์ทางใจ แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดิน สุขทุกข์ทางกาย แรงเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ หกสิบหก กายนี้มีไว้เพื่อดับทุกข์ใจเท่านั้น กิจอื่นนอกจากนี้ไม่มี หกสิบเจ็ด สิ่งที่ดีที่สุดในโลกคือ คบและเคารพมิตรดี ไม่โทษใคร ใจไร้ทุกข์ ทำดีเรื่อยไป ใจเย็นข้ามชาติ หกสิบแปด ไม่คบไม่เคารพมิตรดี ไม่มีทางพ้นทุกข์ หกสิบเก้า พร้อมสู้อุปสรรคอย่างเบิกบาน ไม่ทรมานจนเบิกบูด ไม่หย่อนยานจนย่ำแย่ เจ็ดสิบ ตั้งตนอยู่บนความลำบาก ไม่ทรมานเกิน คือหนทางแห่งการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์ เจ็ดสิบเอ็ด ปัญหาและอุปสรรคไม่เคยหมดไปจากโลก มีแต่ทุกข์ใจเท่านั้นที่หมดไปจากเราได้ เจ็ดสิบสอง ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทุกข์ใจ ความทุกข์ใจไม่ได้แก้ปัญหา มีแต่เพิ่มปัญหา สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องดับไป จะทุกข์ใจไปทำไม เบิกบานแจ่มใสดีกว่า เจ็ดสิบสาม เมื่อเรามุ่งหมายและพยายามหยุดชั่ว มุ่งหมายให้เกิดดี และพยายามทำดีอย่างเต็มที่แล้ว ยอมหรือกล้าให้เกิดสิ่งเลวร้ายสุดๆทุกเรื่องให้ได้ ชีวิตก็ไม่มีอะไรทุกข์ใจ เจ็ดสิบสี่ ให้ตรวจดูว่าในชีวิตเรายังมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นหรือเสียหายแล้ว ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ได้ ถ้ามีอยู่แสดงว่ายังมีกิเลสเหตุแห่งทุกข์อยู่ ให้กำจัดกิเลสความยึดมั่นถือมั่นนั้นเสีย เจ็ดสิบห้า ถ้าเราดับทุกข์ใจได้ก็ไม่มีทุกข์อะไรที่ดับไม่ได้ เจ็ดสิบหก ความสำเร็จของงานไม่ใช่ความสำเร็จของงาน ความสำเร็จของใจคือความสำเร็จของงาน ใจที่ไร้ทุกข์ ใจที่ยินดี ใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่า งานจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เมื่อเราได้พยายามทำเต็มที่แล้ว เพราะเข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง เจ็ดสิบเจ็ด ระวังกิเลสมักจะหลอกให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่สำคัญยิ่งยิ่งขึ้นไป เจ็ดสิบแปด ความสมบูรณ์หรือความสำเร็จของกิจกรรมการงานคือความลวง ลวงให้ยึด ลวงให้ทุกข์ ส่วนความสำเร็จของใจที่พ้นทุกข์ พ้นความยึดมั่นถือมั่น คือความจริง เจ็ดสิบเก้า ดีทางโลกสิบระดับ ดีระดับสิบเป็นความลวง ส่วนดีระดับสิบเอ็ดคือความจริง เป็นดีทางธรรม เป็นความพ้นทุกข์ จากความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่า ดีทางโลกจะเกิดมากน้อยแค่ไหน เมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดีระดับสิบ และพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แปดสิบ เมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดี และพยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ดีนั้นไม่สมบูรณ์ ไม่สำเร็จดังใจหมาย กิเลสมักจะหลอกบอกว่า ถ้าไม่สมบูรณ์ ไม่สำเร็จจะเสียหาย จะไม่สบายใจ เป็นความลวง ให้ใช้ปัญญาหักลำกิเลสโดยบอกกับกิเลสว่า ถ้าได้มากกว่านี้ ถ้าสมบูรณ์ หรือสำเร็จกว่านี้จะเสียหาย เพราะในขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะได้มากกว่านี้ ยังไม่ใช่เวลาที่จะสมบูรณ์ หรือสำเร็จกว่านี้ ในครั้งนั้นไม่สมบูรณ์ ไม่สำเร็จจะดีที่สุด ยุติธรรมที่สุด ตามกุศล อกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง แปดสิบเอ็ด เหนือความเก่งคือวิบากร้าย เก่งแค่ไหนว่าแน่ก็แพ้วิบากร้าย ร้ายแค่ไหนว่าแน่ก็แพ้วิบากดี วิบากดีที่แน่แท้ที่ดีที่สุด คือใจไร้ทุกข์ ใจดีงาม แปดสิบสอง จงฝึกอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตที่พร่องอยู่เป็นนิจอย่างผาสุกให้ได้ แปดสิบสาม ความยึดมั่นถือมั่นจะทำให้เกิดความพร่อง ความพลาด ความทุกข์ แปดสิบสี่ ล้างความยึดมั่นถือมั่นของใจได้สำเร็จ คือความสำเร็จที่แท้จริง แปดสิบห้า จงเบิกบาน เบิกบานและเบิกบาน จงเบิกบานอย่างเป็นอมตะธรรม แปดสิบหก แพทย์วิถีธรรม ลดโรค ลดยา ลดค่าใช้จ่าย ลดทุกข์ แปดสิบเจ็ด แต่ละชีวิตจะมีสภาพ ทุกข์เท่าที่โง่ โง่เท่าที่ทุกข์ โกรธเท่าที่โง่ โง่เท่าที่โกรธ โลภเท่าที่โง่ โง่เท่าที่โลภ หลงเท่าที่โง่ โง่เท่าที่หลง ยึดเท่าที่โง่ โง่เท่าที่ยึด กลัวเท่าที่โง่ โง่เท่าที่กลัว ชั่วเท่าที่โง่ โง่เท่าที่ชั่ว ไม่ทุกข์เท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ทุกข์ ไม่โกรธเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่โกรธ ไม่โลภเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่โลภ ไม่หลงเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่หลง ไม่ยึดเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ยึด ไม่กลัวเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่กลัว ไม่ชั่วเท่าที่ฉลาด ฉลาดเท่าที่ไม่ชั่ว แปดสิบแปด คนลดกิเลสคือคนฉลาด คนดี คนสุข คนไม่ลดกิเลสคือคนโง่ คนชั่ว คนทุกข์ อยากฉลาด อยากสุข อยากดี ต้องลดกิเลส แปดสิบเก้า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ ไม่มีอะไรที่เรากำหนดได้ นอกจากใจที่ไม่ทุกข์ของเราเท่านั้น ที่เรากำหนดได้ เก้าสิบ วัตถุไม่เที่ยง มีแต่ใจไร้ทุกข์เท่านั้นที่เที่ยง เก้าสิบเอ็ด คนโง่ไม่มีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ จะไม่มีศรัทธาและศีลที่ถูกตรง ส่วนคนที่มีศรัทธาและศีลที่ถูกตรง ก็จะมีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ และคนที่มีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ ก็จะมีศรัทธาและศีลที่ถูกตรง เก้าสิบสอง คนมีปัญญาจะไม่มีปัญญาหาเหตุผลให้ตนกลัว ชั่ว ทุกข์ แต่จะมีปัญญาหาเหตุผลให้ตนพ้นกลัว พ้นชั่ว พ้นทุกข์ คนไม่มีปัญญาจะมีปัญญาหาเหตุผลให้ตนกลัว ชั่ว ทุกข์ แต่จะไม่มีปัญญาหาเหตุผลให้ตนพ้นกลัว พ้นชั่ว พ้นทุกข์ เก้าสิบสาม ในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่า การดับทุกข์ใจให้ได้ เก้าสิบสี่ เมื่อเกิดเรื่องที่เรารู้สึกไม่ดี โดยสัจจะแสดงว่า เราทำหรือส่งเสริมสิ่งผิด สิ่งไม่ดีมา ในชาตินี้หรือชาติก่อนๆ เมื่อทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด จะเป็นวิบากร้ายใหม่ ที่ทำให้วิบากร้ายเก่าที่รับก็ไม่มีวันหมดเกลี้ยงได้ง่าย ไม่มีวันหมดเกลี้ยงได้เร็ว แต่จะหมดเกลี้ยงได้ยาก และหมดเกลี้ยงได้ช้า และวิบากร้ายใหม่ก็จะเพิ่มอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เก้าสิบห้า การไม่ยอมรับผิด ไม่สารภาพผิด จะเพิ่มฤทธิ์วิบากร้าย แต่การยอมรับผิด การสารภาพผิด จะลดฤทธิ์วิบากร้าย และเพิ่มฤทธิ์วิบากดี เก้าสิบหก คนโง่เท่านั้นที่ไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมสารภาพผิด ไม่ยอมสำนึกผิด เก้าสิบเจ็ด การยอมรับความจริงตามความเป็นจริงด้วยการสำนึกผิด สารภาพผิด ยอมรับผิด เต็มใจรับโทษ ขอโทษ ขออโหสิกรรม ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดี ตั้งจิตทำสิ่งที่ดี คือลดกิเลสและช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยความยินดี จริงใจ เป็นสุดยอดแห่งพลังความดี ที่ทำให้ใจไม่ทุกข์ ดันเรื่องร้ายออกไปได้มากที่สุด ดูดสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตได้มากที่สุด รับร้ายแล้ว ร้ายก็หมดไป เราก็จะโชคดีขึ้น ได้เป็นตัวอย่างและแรงเหนี่ยวนำในการปฏิบัติที่ดี ที่ถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์ เพื่อประโยชน์สุขที่แท้จริง อันยอดเยี่ยมยั่งยืนที่สุดต่อตนและมวลมนุษยชาติ เก้าสิบแปด เป้าหมายทุกเรื่องถ้าต้องการให้สำเร็จเร็วจงอย่ายึดมั่นถือมั่น ยิ่งยึดยิ่งไม่ได้ยิ่งไม่ยึดยิ่งได้ยึดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะไม่ได้เท่านั้นเท่านั้น ยิ่งยึดยิ่งพร่องยิ่งยึดยิ่งช้ายิ่งโง่ยิ่งทุกข์ เพราะยึดคือวิบากร้ายอยากได้อย่ายึดถ้ายึดจะไม่ได้ ยิ่งยึดยิ่งโง่ยิ่งซวย ยิ่งยึดเป้าหมายยิ่งสำเร็จช้าทั้งทางโลกและทางธรรม ยิ่งไม่ยึดเป้าหมายยิ่งสำเร็จเร็วทั้งทางโลกและทางธรรม ยึดจะไม่พ้นกลัวจะไม่พ้นทุกข์จะไม่ ให้ใจเป็นสุข จะมีวิบากดีมาช่วย ทำให้สำเร็จได้เร็ว เป็นบุญที่เต็มที่สุด ไม่มีวิบากร้ายเจือ จะสำเร็จเร็วที่สุด สมบูรณ์ที่สุด ไม่เกิดการบาดเจ็บปวดร้าวทางจิตวิญญาณ และเป็นพลังที่ทำให้ตนหรือผู้อื่น ทำสิ่งดีได้ทุกเรื่องเมื่อถึงเวลาอันควร เป็นบุญกุศลสูงสุด หนึ่งร้อยหนึ่ง ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ได้ จึงจะได้ หนึ่งร้อยสอง ทำตามจริงที่เป็นไปได้จริง ชีวิตก็ไม่มีอะไรทุกข์ หนึ่งร้อยสาม ทุกข์ย่อมไม่ตกถึงผู้ที่เข้าใจ เชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง หนึ่งร้อยสี่ ผู้ที่เข้าใจเชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง จะเอาทุกข์มาแต่ไหน หนึ่งร้อยห้า ผู้ที่เข้าใจเชื่อและชัดเรื่องกรรม จะไม่ทำชั่ว จะทำแต่ดี ผู้ที่ไม่เข้าใจ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรม จะทำชั่ว หนึ่งร้อยหก ผู้ที่ยังไม่เข้าใจ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง จะยังโง่อยู่ ชั่วอยู่ ทุกข์อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ด กลัว ชั่ว ทุกข์ คือโง่ หนึ่งร้อยแปด กรรมคือความจริง ความจริงคือกรรม เชื่อชัดเรื่องกรรมคือเชื่อชัดความจริง เชื่อชัดความจริงจึงจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ หนึ่งร้อยเก้า ความเข้าใจ เชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง เป็นรหัส เป็นปัญญาที่จำเป็นที่สุด สำคัญที่สุด มีฤทธิ์ที่สุดในการดับทุกข์ ในการคลายความยึดมั่นถือมั่น ในการเข้าสู่ความผาสุกที่แท้จริง วิบากต้องรับ กิเลสต้องล้าง พุทธะจึงจะเกิด หนึ่งร้อยสิบ ความเข้าใจความเชื่อและชัดเรื่องกรรมเท่านั้น จึงจะคลายความยึดมั่นถือมั่นได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ความไม่เข้าใจไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรม ทำให้ยึดมั่นถือมั่น ทำให้เป็นทุกข์ ส่วนความเข้าใจ เชื่อ ชัดเรื่องกรรม ทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำให้เป็นสุข หนึ่งร้อยสิบสอง สุขจากการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่กว่าการเอา หนึ่งร้อยสิบสาม สุขจากการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ สุขสบายใจที่สุดในโลก เป็นสุขที่สุขที่สุดในโลก หนึ่งร้อยสิบสี่ คุกที่แท้จริงคือกิเลส เป็นทุกข์ตัวแท้ที่คอยกักขังความทุกข์และความชั่วในใจคน หนึ่งร้อยสิบห้า ทำดีเต็มที่ทุกครั้งก็ชนะ ทุกครั้ง หนึ่งร้อยสิบหก ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือ ชนะโง่ ชนะชั่ว ชนะทุกข์ในใจเรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตอนหน้าไม่รู้ ตอนนี้สู้ไม่ถอย สู้กิเลสอย่างรู้เพียรรู้พัก หนึ่งร้อยสิบแปด ทุกอย่างล้มเหลวได้ แต่ใจล้มเหลวไม่ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปัญหาคือ เครื่องมือฝึกใจที่ดีที่สุดในโลก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปัญหาไม่เคยหมดไปจากชีวิตของเรา มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่หมดไปจากใจของเรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โจทย์ทุกโจทย์ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เป็นเครื่องมือฝึกจิตของเราให้เป็นสุขอย่างถูกต้องตามธรรม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สิ่งใดที่เหมือนจริงแต่คิดพูดทำตามแล้วทุกข์ แสดงว่าสิ่งนั้นไม่จริง แต่สิ่งใดที่เหมือนไม่จริง เมื่อคิดพูดทำตามแล้วพ้นทุกข์ แสดงว่าสิ่งนั้นจริง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เจอผัสสะไม่ดีได้โชคสามชั้น คือได้เห็นทุกข์ ได้ล้างทุกข์ และได้ใช้วิบาก ได้ใช้วิบากกรรมที่ไม่ดี ร้ายนั้นก็จะหมดไป ดีก็จะออกฤทธิ์ได้มากขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกิดเป็นคนต้องฝึกยิ้มรับสิ่งดีสิ่งร้ายด้วยใจที่เป็นสุขให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่าปล่อยเวลาชีวิตให้สูญเปล่าด้วยการไม่ลดกิเลส หนึ่งร้อยยี่สิบหก คุณค่าและความผาสุกของการเป็นคน คือการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แก้ปัญหาทุกข์ของชีวิตเราได้ ก็จะสามารถช่วยแก้ทุกข์ของผู้อื่นได้ ผู้ที่พ้นทุกข์เท่านั้นจึงจะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ ทำความผาสุกที่ตน ช่วยคนที่ศรัทธา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าเราสอนเขาให้ดีขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องสอน แสดงว่าณเวลานั้นเราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา ก็ให้สัตบุรุษของเขา หรือให้ทุกข์ของเขาสอนแทน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อย่าไปเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น เพราะถ้ามัวเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น มันเป็นวิบากร้ายต่อตนเอง ต่อผู้อื่น หนึ่งร้อยสามสิบ อย่าแบกชีวิตคนอื่น อย่าทำผิดหน้าที่ อย่าทำเกินหน้าที่ ถ้าเขาไม่ฟังเรา ให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น ให้เขาทำอย่างที่เขาต้องการจะทำ ปล่อยวาง ให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต ถ้าเราได้พยายามบอกแล้ว สอนแล้ว เตือนแล้ว แต่เขายังไม่ฟัง เราสอนเขาไม่ได้ แปลว่า การสอนเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา หน้าที่เราคือทำเต็มที่เต็มแรง อย่างรู้เพียรรู้พัก แล้วปล่อยวาง ให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าชนะความโกรธ กลัวเป็น กลัวตาย กลัวโลก เร่งผล กังวลได้ อย่างอื่นง่ายหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง